เห็นเปล่าเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวมึงดูกูถ่ายคลิปยึดแม่มึงให้ดูไอสัตว์เฮลิคอปเตอร์หมุนติ้ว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 เลยแหละใช่ปะไอสัตว์ ด่าได้แค่นี้เหรอวะไอ้เหี้ยคำสองคำกูเจ็บมากเลยใช่ปะไอ้เหี้ยคุยแบบว่า ประเภทแบบกูมีไหมคิดไปเรียกมาไปพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยแบบเนวได้โหคุยหีหมาหีแตกไอ้สัตว์หีแสบๆคันๆนะไปเรียกมาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูรออยู่หน้าหี หวยเก่งนักไม่เหรอหน้าหีเล่นคีย์บอร์ดไอ้สัตว์นี่มามาไม่กูนี่มาไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่แจ็คต่อยกูมาแม่กองเนี่ยไอ้สัตว์ด้วยว่าสมุทรสงครามอ่ะเดี๋ยวกูจะเอาปลาทูให้แดกไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่ลงมาเยี่ยมกูให้หมดเลยหน้าหีปะไอ้สัตว์อยากต่อยกูมากลงมาเลยครับ
กูนักเลงคีย์บอร์ดมึงนักเลงอมไม้เหรอไอ้สัตว์
อะไรอะไรหมดคุยแล้วได้หีด้วยคีย์บอร์ดพ่อมาไอ้ควายได้แค่นี้เหรอหน้าหีด้วยคีย์บอร์ดพ่อไหลสัตว์ให้ได้เล่นบนเหี้ยให้สัตว์นี่แม่งพูดอย่างสองคำมาให้ควายไอ้เด็กเหี้ย
อยากไก่แบงค์อมไม้ไอ้เหี้ย
แม่เย็ด
เฮ้ยลูกค้ากูอย่ามาแย่ง
แหม่มึงอยากกับผอมึงไอ้สัตว์
อะไรคือมึงต้องการอะไรครับไอสัตว์
ต้องการเหยียดแม้มึงไอ้สัตว์
ฮะ
โอ้ยเหี้ยไม่อยากจะด่ามึงไอ้สัส
User left your channel.